ไม่ออกเลย
ว่ายน้ำมันเหงื่อออกไม่ได้
แม่เห็นคนวิ่งเหงื่อยังออกเลยขนมว่ายไม่เห็นเหงื่อออกเลย
ไม่ใช่ก็น้ำเหงื่อมันออกเยอะแล้วแต่ว่ามันไหลไปกับน้ำ
ไม่จริงหรอก
จริงจริง แน่นอนมันบวมแล้วเนี่ยก็คือเหงื่อหนมทั้งหมดนะทุกคน นมเหงื่อแค่ไหนอ่ะ
เหนื่อยแค่ไหนแม่เห็นว่ายอู้อยู่นั่นแหละ
มันเหนื่อยไง
ฮะ
ก็หนมเหนื่อยไงหนมไม่ได้สอนทุกวัน
ว่ายกระปิบกระปอย
จริง
ว่ายนิดหยุดหยุดยาว
กันมันน่ากลัว
ไม่น่ากลัวหรอก
มาตรงสระเล็กน่ะไฟเยอะ ตรงสระใหญ่นะไฟกระจิ้วหนึ่ง
ไม่กลัวหรอกมันไม่มีอะไรหรอก
แต่ดวงเล็กๆไปแล้วหายเหนื่อย
อ่ะไปเลย